เออ เจียวเจียวเป็นอะไรเจียว เจียวเชฟเทียบเนาะ
ในการในการ
โอ้โหครับตอนนี้ครับบรรยากาศโอ้คักขนาดวะ ทางฝั่งลาวก็สิเป็นงาน สวัสดีครับเทพอีหลีครับวันนี้กะสิพาไป เลาะครับเลาะลินครับวันนี้ไปใส่ก็เฮ้ยเปียว
อำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพงนะครับอำเภอบ้านแพง จังหวัด
บึงกาฬ
บึงกาฬเนาะหรือนคร อ๋อนครพนมครับอำเภอบ้านแพง
นครพนม
แม่พ่อเปลี่ยนชุดหน่อย
จังหวัดนครพนมครับ วันนี้สิพาไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคครับเที่ยวกับทีมงานครับนี่สวัสดีครับเย่เย
ค่ะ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 
สวัสดีค่ะ
่
ว้าว อุ้ยกล้องสวยจังเลยอ่ะ
ไปไปเส้นทางใดเนี่ย ไปเส้นทางใดนะ
เซกาบึงโขงหลง
เสกาบึงโขงหลงเนาะใช้เวลาจากชั่วโมงเอา
หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งหอดเนาะเอาพอดีแรงเนาะทันได้เบิ่งบั้งไฟพญานาคอยู่แล้วเนาะ
มาดูที่ไหน
อ๋อเป่าไม่ขึ้น
อ่าตอนนี้ก็ อ่าเดินทางไปเนาะกับน้องแพรไหมครับนี่เฮ้ย
ไหนพูดสิลูกหนูจะไปไหน
ไม่รู้
ไปไหนครับวันนี้ไปใส่
เราเล่นริมโขง
ไม่ใช่
อีนางอีนางไปเฮือนไผ่อีนางไปเฮือนไผ่มื้อนี้
ไปบ้านตา
ไปบ้านตาบ่
บ้านปู่ เออวันตา
ตาเป็นเบบีอยู่นั่นแม่เนี่ย
อ่า
โย่
เย่
ถึงแล้วจ้า
เห็นถนนไหมเห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นนู่น
ถึงอัน
ฮอดแล้วบาทนี้
ถึงโขงแหละถึงบอร์ดแล้วจ้าเอร้านอาหารอาหารอาหารแซ่บดี
ฮอดแล้วบาทนี้
เรามาเรามา แต่พี่ปาอย่าลงบันไดนะ
เอ๊
ไปนะลงเรา
สวน
เดี๋ยวมีคนทะเลาะ
ไปข้างหน้าเดี๋ยว
แล้วเขาเลือกเลยเราได้เขาจะไปทางเดิน
เราลงไป
ชิดตัวนี้ตัวนี้
นี่ฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้เบิ่งผู้ พี่น้องไทยเฮาก็มาถ่าเบิ่งเด้ผู้
ไปขวาไปขวา
โอ้เขามีเก้าอี้ให้ด้วยดูนี่
ไปดูเลยโอ้ขวาไปขวา
นั่งแล้วก็ตกลงไปตายนะคะ
บ่เห็นเนาะนี่
ขวาไปโขงแล้ว
คุณพี่ อันนี้คือที
โอ้นี่โอ้
่ โอเคคนคือที่ตากับยาย
ผู้เสือผู้สาวมา
โอเค
ถ่าเบิ่ง
ไม่มีคนเยอะ
มีทางจ้ะ
ไม่มีคนเยอะก็สามารถไม่ต้องใส่ชุดได้ไม่ลุงตีล่ะ
ร้านอาหารไม่ร้านอาหารไม่มี
แอบ
โอ้ลูกศิษย์จะมีไง เขาจะอยู่เจได้ละ
บรรยากาศนะคะของฝั่งลาว ขนม
ครับตอนนี้ก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วเดี๋ยวเขาลงไปเบิ่งสถานที่ข้างนอกเนาะเป็นอะไร
ไป
นี่ฟ้าฮอดแล้ว โอ้บ่าวลาวนี่นี่
สวัสดีครับ
มาแล้วนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวมา อ่าเตรียมสถานที่แล้วนี่
เออเจอสถานที่กิน
อ๋อ มาฮอดกินครับ
จ้า
บอโต๊ะบอเก้าอี้ที่
เก้าอี้ดามาก็ได้พ่อนั่งก็ได้
โอ้โหนี่บริโภคแก๊สครับพี่ขวัญครับ นี
น้ำโค้กครับผม
่เต็มที่ครับโอ้โห ดูดีเลยน้ำโค้กนี่บางทีของจริง
เฮ้ย
บูบี้แอป
อืม
ของจริงครับยกโซดามาเลยครับ
สายดื่มเขาบ่มีแอป
ครับ ตัวนี้ก็เตรียมสถานที่แล้วครับ พ่อแม่ไอ้น้องกับข้าเจ้าก็กำลังเตรียม เตรียมร้านร้านค้ากันมาเตรียมแล้วครู เบิ่งว่าพายพญานาคนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ เป็นตะเบิง พายพญานาคบรรยากาศโอ้ยงามครับ หิมโขงเนาะหิมโขงหิมโขง เห็ดสั่งก่อนนี่
เอาหลอดไฟ
ไปแย่ง ให้ส่องสว่างกลางคืน
ลักปิดเมื่อไรอยู่แล้ว
ป่าเตรียมเมนูขนาด
ก็หลักปิดเมื่อไรอยู่แล้ว
สาวๆ
โอเคโอเค
โอ้ยพอลูกอ่อนนี่ก็ได้ ไง
บ้านไหนบ้านหัวหาดด้วยเนาะ
หัวหาด
ปักหมุดไปแล้วเนี่ย
อย่าถ่ายกูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ถ่ายกูอ้วนดิกูเครียดมึงดิ โพสเฟซประจานพร้อม
กินอะไรลูกแม่เหม็นอะไร
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีค่ะ
อารมณ์ดี
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยใครมาถ่ายรูปน้องเนี่ย
ไอ้ยะ ไอ้ยะที่ไหนไอ้ยะ
พอห้อมป้อปูแม้เอาออก
นี่บักเตียงนี่ถนัดเนาะ แตงกวาครับสุภาพสตรีบางท่านเอาไปใช้ในทางที่ผิด
โอ้โหกล้าเด้อ
ไปก่อนนะไปก่อนนะ
มัน
ปิด
<laughs>
น้อย
ยาว
บอกว่าเอามา แปะตาหนะปาดแปะตาหนะ
อันนี้มันแปะไม่ได้มันไม่มิดตานะคะ
ก็ห่อ พอดีมืออยู่แล้วนะ
ไม่มันเล็กไป
นี่ทรงกระโดเนาะ
มากำลังงอโห
นี่ มือปิ้งครับ
มามาพ่อดิพ่อดู
หนามันขนาดมือปิ้งก็ได้
เอาไปยังใหม่ป่ะดิ
ไม่แล้ว
เอาไม่ไหม้นะ
ไม่ไม่
นี่มันยังหอม โอ้โหครับตอนนี้ครับบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีขนาดนะแค่มือแรงโอ้แค่มือแรงเนาะ
ตาเอ๋ ตาเอ๋อุ้ยผอมจังเลยสวัสดีค่ะสาวฝั่งลาว
เอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่บรรยากาศดีแล้วเนี่ย
โมโม่ขอแก้วนะ แก้ว
บีบีลูกขอแก้ว เรามีกินกินไหมกินไหมคะกินไหมพี่ปากินไหม
นี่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 
คำถามคือ อันนี้เขาเรียกว่า ผ้าขี้ริ้ว
กินไหมกินแล้วจอดค่ะ
หรือสามสิบกีบหรือสบายนาง
อันนั้นไปเก็บไปลูกนี้
อันเดียวกัน
แก้วเก็บเอาอะไรสัก
แล้วแต่พื้นที่
แม่นนี่เนาะจักเออแล้วแต่พื้นที่เหรอ
สักแก้ว เออ
เจียวเจียวเป็นอะไรเจียว เจียวเชฟเทียบเนาะ
ในการในการ เธอรักทุกอย่าง
รถต้องหลบ
มาหอดเลยผมเหมือนขนาดใจแล้ว
นี่ครับนี่ครับ ทีเด็ด
สดแล้ววันนี้
แล้ววันผ่านเนาะก็ได้เนื้อมา
ตอนเนาะ
โอ้โหครับตอนนี้ครับบรรยากาศโอ้คักขนาดวะ นี่พี่น้อง
เปิดเพลง
สลุ่มค่ำดิ
ไว้
เบิ่งรอดที
ใส่อีอ้วน
กินแล้วครูบีมเพิ่มมาเนาะ
ก็แม่
พี่น้องปองปลายกันเพิ่มมาหรอก
ไม่หมอกับแม่ ตกแม่เบิด สุเจ้ามาปิกนิกอะไรเว้ย
ปาดผู้
พอเปรี้ยวตักมาลง
เรามาเบิ่งบางไผ่นี่ปิกนิกข้างน้ำโขง
ได้ได้ได้ตักเลย
นี่
อีหยังนะ
เบิ่งสาวลาวนี่สาวมุ
เบอร์ซิดเลย
นี่รถรถ
กินแต่เป็ดเลย
มาไปนั่งข้างน้องไป
มามามานั่งตรงกลาง มามานั่งลาวลาวอ่ะจ้ะลาวยังบัดอ้วนแฮะ
ฮะ ไม่ คนลาวก็อ้วนเลยคือกันเด้ แหม
พระเวอร์แบงกูเดี๋ยววะ
อยู่เท้งโหลด
สูบชามา
ชาเขียวเนาะ
นิดหน่อยบ้างอายุสิบสามสิบสี่แล้ว
เอ้ยธรรมดาเนาะ
กูยังบริหารจะบอก
ก็ไทยเนาะ
ยันยัน ยิงดิ
ก็ขนาดนั้น ลงป่าเล็กน้อย เขาต้องเหี่ยวกลางทางเหรอ พยายามก้าวอาย
โอ้ยมันก็ซุกโพดแหละพันนี่เว้ยเซ้ยหมายถึง
อ๋อ
ยามันซุกโพดเออ
เอาไปเอาไปเคลียร์ไปพูดเลยเคลียร์เลยจัดการที่จัดการที่
มันมันว่างอะ
ป่าลืมนี่ โอ้ยรถแมรี่เนาะ ไปดิฮะมันก็ได้เลยนะ น่าดี น่าดีเฮ้ย
เอาหมดแล้ว ตัวนี้ดิครับ ใหญ่มากก็ยอดนี่ มามามาจะก่อนดู
เอาละ
เออชุกแล้ว ตอนนี้ชุกแล้ว
แม่ทั้งนั้นเขาจะเปิดตู้ตึม
ทีแล้วละ
ภาคนั้นเหรอภาคนั้นเปิดสู
เลยเต็มที่เลย
ป้าลูกพี่
เฮ้ยอะไรเลยนี่
เอาเลยบ่
เกลือไหมล่ะ
มามาเกลือมาลูกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนญี่ปุ่นเขาจะกินดิบกว่านี้
นี่ นี่เบิ่งท่าน้องก่อนพี่
แม่
โอ้ย
เป็นเข่าเมียงเกลือเลยเข่า
เต็ม เต็มศอกเบิดบริถือกเลยเนื้อ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ไอ้พอด
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ ย
ครับ
โอ้พี่น้องทางบ้านนี่นี่พี่น้องทางบ้านเพื่อนนี่นี่
ตั้งใจไป
เอากับแกมมาให้
เยอะๆฮะ
เอากับแกมมาสู่
เอาไปยังไงเรา
น้องอยู่ข้างหลัง เรามานั่งเบา
อืม
มา ไหน อยู่หลังบีนะแล้วอยู่กับพ่อออกมาวงนะ เก้าอี้มาแล้ว
สวัสดีทักทายครับสวัสดีทักทาย
คน
ครับโอ้พี่น้องเพื่อนก็ต้อนรับดี ในการ
เคยเห็นตัวแต่ไม่เถ่า บริตัว
ดีแล้ว
นอนเด็กนอนเด็กเลยปวดหัว
ไม่ยังอันนี้กลางมะขามเนาะ
อืม
ว่าใส่ผมเป็นเบิ่ง
มะขามมันคือยาวเลย
ขาม โอ้มะขามนึก
ขามยัง
เลี้ยวเบิ่งว่าแม่นมักลิ้นไหมสิดอก แม่นมะขามเนาะ ขามก่อนนะ อาจจะสด
ร้านบปรุงน้ำต้ม
อืม อืม
ฮะ
หวาน
ไอ้รถนะ
เพชรบูรณ์อยู่แล้ว
อืม
มะขามหวานเมืองเพชร
เพชรบุรี
รวมมีสาวแล้ว
อืม
กูขาดว่ากูได้เก้าอี้ปลอมเลยเนาะ
ไปไป ไปเลย
รสชาติเขาบริสุทธิ์ได้เขาสนแต่ภาพลักษณ์อย่างเดียว ว่าแต่มันดูเออมัน
แต่ว่าบรรยากาศ โอเคอยู่
แซ่บบ่แซ่บกับกระยามัน
มะขามนี่มาแต่ใสรีวิวไป
มะขามนี่มาแต่ใสเนาะคนอาจจะสงสัยว่ามะขามนี่มาแต่ใส
มาแต่กกมัน
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่ามาได้แนวใด
กกมัน
แซ่บดีแซ่บดีพี่น้องบ้าน อันแบงก็เฮ้ยบ้านยังก็
หัวหาดหัวหาด
บ้านหัวหาดครับบ้านหัวหาด เพื่อนเอามาเป็นกินแซ่บครับแซ่บอีหลี อืม อืมตำหงไป
อ่าไม่มองไว้เหรอ
พอละ
อือ
เอามาบ่
นั่งนี่จังหน่อยพรเทพนะร้อยขามน้ำไปฝั่งพุ่นครับ
อร่อยตำหง ไปเห็นหยัง
ส่งค่ะส่งนมลูกทั้งพุ่น
โอนกระเทิมไปแล้ว
เอาลงอีกบ่
เอาแก้วมาเปิดตุงสึกแก้วแล้ว
ตัวนี้บีพอดี
เต้นครอบแก้วหน่อยจะไป
แก้วแก้ว
อันนี้ฮะ
โอ้
กวัน
โอ้ยมีแต่จอกกูบีเอ้ย
ของสัตว์
บ้ามาเข้าท่าทำไม ครับบรรยากาศยามแลง ตะเวนตกดินแล้ว ครับก็
ว่าคือลายแท้เลยจนเต็มรถ เชิญทางโต๊ะนะครับเด้อ สวัสดีครับ เชิญทางโต๊ะเชิญทางโต๊ะ
มามากินพี่กับข้าวมากินพี่
เพิ่นกินท่าวะ
นี่การโรยเกลือครับ นี่เต็มศอกครับโอ้ย ก็เลยเหรอ โรยเกลือ
น่า ได้บ่
พ่อนะ
เออ
พ่อมันก็ไอ้ไอ้เขาจะเป็นบ่าว
เดี๋ยว
ให้เกิดแล้วพี่เกิดเหรอ
แกมาแกมา
ครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะอยู่ริมน้ำโขงครับ ก็ได้ทางเฮาก็เป็นออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับวันนี้ก็ มาเบิ่งบั้งไฟพญานาคกันนะครับ ส่วนทั้งฝั่งเฮาก็ดีเขาเจ้าก็พากันปาร์ตี้เนาะมาเบิ่งกัน มาเบิ่ง เอ่อ บั้งไฟพญานาคครับ ก็บ่ได้แม่นแต่ไทยอากาศเด้มาก็ทางก็มี เขาเจ้าก็บ้าน ไทบ้านเพิ่นก็เพิ่นก็ออกมาเบิ่งมาหลิ้นมานั่งหลิ้นกัน ออกพรรษา ครับ จันทร์ก็เริ่มสวยแล้วมื้อนี้ก็ได้พักนี้ครับโอ้พี่น้องป้องปายทางนี้ก็หลายครับ สุดเร่งครับ เบิ่งรถ โอ้เบิ่ง นี่ทางนี้ก็ประดับไฟแสงสีก็มีครับผม ปาดคือมาคักแท้ ครับ บรรยากาศหิมโขงครับอันนี้ก็ โอ้หนุ่มโหพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง บั้งไฟพญานาคครับอันนี้ก็ได้ ผิดหวังครับตอนนี้ยังบ่ได้เบิ่งอยู่ ครับเบิ่งนี่พี่น้องทางนี้โอ้ทางนี้กับพวก พากันมา กินข้าวแลงหิมโขง ถ้าเบิ่งบั้งไฟก็ยังบ่ขึ้นครับแต่ว่า สู้ผมก็ขออนุญาตกลับก่อนครับเพราะว่าเดินทางไกล พี่น้อง อาจสิบ่ได้เห็นปีหน้าเบิ่งใหม่